สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกินเที่ยวกับแจ๊คอีกแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาไกลนิดนึงนะครับ มาที่จังหวัดชุมพรนะฮะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ก็ได้นะครับทำให้ผมได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวอีกนะครับ มาครับมาต่อกันเลยครับ ผมอยู่ที่บ้านเกาะเตียบนะครับอำเภอปะทิวนะครับ จังหวัดชุมพรนะฮะ เป็นทะเลนะฮะสถานที่นี้มีครบจบในที่เดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นดำน้ำดูปะการังหรือเที่ยวตกหมึกอะไรมีหมดเลยนะฮะคาเฟ่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารครับสไตล์ตกแต่งเป็น ออกแนว เก่าๆหน่อยนะฮะสำหรับคนชอบครับเป็นของทะเลตกแต่งนิดหน่อย ตามสไตล์บ้านๆนะครับของชาวเลที่เขาหามาได้ครับนี่ครับผมช่วงนี้น้ำยังลดอยู่นะฮะไม่ค่อยมีนะครับ แต่พอสายๆน้ำก็จะขึ้นนะครับผม น้ำขึ้นให้รีบตัก อาหารที่นี่ก็ค่อนข้างอร่อยนะครับ ไปครับกับเมนูแรกครับ นี่ครับเป็นปลาหมึกนะครับเป็นปลาหมึกย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆนะฮะ จานนี้น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมูมะนาวนะฮะหมูมะนาวจี๊ดๆเลยนะฮะสำหรับคนที่ชอบสายเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดนะฮะผมแนะนำเป็นจานนี้นะฮะปลาหมึกน้ำดำน้ำหวานนะฮะ รสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับผมชอบมากๆเลยแล้วก็ต้องกินคู่กับต้มยำรวมมิตรด้วยครับผม ต้มยำรวมมิตรขาดไม่ได้เลยนะฮะคือส้มตำกับไก่ทอดนะฮะ แต่ละเมนูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะฮะอยากเพื่อนๆมาลองชิมนะครับไก่ทอดที่นี่ทอดดีนะครับกรอบมากกรอบๆเลยนะครับผมส้มตำที่นี่ให้เยอะนะครับแล้วก็ให้ถั่วเยอะด้วย ถั่วคั่วเองกุ้งที่นี่ของที่นี่อยู่ติดทะเลยังไงก็ต้องของสดอยู่แล้วครับปลาทอด ราดน้ำปลานะฮะเป็นปลากระพงครับ ปลาหมึกเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับรสชาติอร่อยนะครับเด็กกินดีมากๆออกไปทางหวานๆหน่อยนะฮะอร่อยครับ กินคู่กับหมูมะนาวนะฮะ ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกดหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พาไปเที่ยวไปกินอย่างนี้ต่อนะครับอยู่กับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหนกันต่อสวัสดีครับ